ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคณะ ท่านที่มาเยี่ยมชมสวนมะนาวแปลงใหญ่
เออโอเค
คุณสุวิเสถียรเอี่ยมสะอาดนะคะ
ร้อยตำรวจโทสุวิเสถียรเอี่ยมสะอาดนะครับ
อืม
อยู่ในพื้นที่หมู่ที่หกบ้านสำโรงตำบลขวาวใหญ่อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์
อืม
พื้นที่ที่เราดำเนินการอยู่นะคะก็จะมีเนื้อที่ ที่เราทำอยู่นี่มีแปดพื้นที่แปดไร่นะคะ
อืม
มีบ่อเลี้ยงปลา
แปดไร่เออเราก็จะมี
บ่อเลี้ยงปลา
พืชผัก คือปลูกพืชสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่าง
นี่ก็ของ
อืมอืม
นะคะก็จะมี มะนาวมีกล้วย นะคะ เมื่อก่อนเราก็จะมีพริกคือพริกพอหน้าฝนปุ๊บมันจะ มันมันจะตายมันจะสุดนะคะก็เลย
สุด
ยังไม่ทำก็
อืม
ก็ทิ้งระยะทิ้งช่วงไว้ก่อนนะคะคือช่วงนี้ก็จะมี มะนาวมีกล้วยแล้วก็ ปลูกไม้ยืนต้นนะคะในสวนพยุง
อืม พยุงเอ่อไม้
ตะแบงนา
ไม้
ยาง
ยางนา
มีไม้ลำ
ยางนา
มีไผ่
นะคะมีไผ่
อืม อืม
เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาด้วย
จ้ะ เลี้ยงไก่เลี้ยงปลา
มีวัว
อ่าคือทำมา
เริ่มทำตั้งแต่ปี
ปี
สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
อืม
อ่า เริ่ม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 
ปีห้าเจ็ด
ปีละเจ็ดปีแล้ว
ปลูกครับอืม
เออได้เจ็ดปี เนาะ
ทำมาเรื่อยๆ
จ้ะ
ปลูกมาเรื่อยๆ
ก็ เออ คือทำมาเออคิดว่าเออทำกิน <laughs> เหลือกินได้ขายนะคะ
อืมอืม
เออก็จะ เออเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อ
ถ้าใครมา มา
แบ่งปัน
ในตลาด
มาเยี่ยมเยือนก็
แบ่งปัน
ยินดีต้อนรับแบ่ง
เอ่อ
ค่ะ
ปันกันแบ่งกันไปกิน
ต้อนรับอืม
มีปลา มีปลาบึก ปลาแรด
อืมอืม
อ่า ปลานิล ปลาหลายๆอย่าง มีอยู่สองบ่อ
สารพัดปลา
อ่าสองบ่อ
สารพัดปลา
สองบ่อ
สองสระ
อยู่ในนั้น
เลี้ยงไก่เลี้ยงวัวก็
เลี้ยงไก่เลี้ยงวัว
ไก่ก็มี
เลี้ยงวัวด้วย
ไก่
ได้ขายได้แบ่งกิน
วัวก็มี
สองคนผัวเมียเป็นคนทำไม่มีทำ
<laughs> ไม่มี ทำเองทำเอง
เออทำ
เอง
จ้ะ
เอง
คือเราคิดว่าเรา คือเกษียณแล้วเนาะ
อืม
ก็มาพักผ่อน
ญาติ
เป็นข้าราชการเกษียณ
คือเออคือเราไม่มีมีหลานมีแต่ลูก
อืม
ลูกไม่มีหลานให้
นี่แต่ลูกไม่มีหลา
อืม
ก็เลยเออ
น
ต้อง
มันว่าง
แรงงานเอง
เออว่าง
แรงงานสองผัวเมีย
ก็เช้าเราก็จะออกมาดูแลนิดๆหน่อยๆแดดร้อนก็กลับเข้าบ้านนอน
อืมอืมอืม
พักผ่อน
นะคะพักผ่อน
อืม
ก็ไอพอวันไหนขยันก็จะมาเช้ามาเย็น นะคะปลูกทุกอย่างที่กินและก็กินทุกอย่างที่ปลูก
เออ
อืม
นะคะ
มีส้มโอ
อืมอืม
เออก็ค่ะคือรวมทั้งหมดนั่นแหละคือ
มี
อืม
มันจะมีไม้ผลด้วย
โอ้ไก่ชันอยู่
แล้วก็ไม้ยืนต้นด้วยนะคะ
อืม
ทำประโยชน์ได้
กลายเป็น ภาคเลย
นะคะ ก็จะได้เก็บกินตลอดนะคะ
เก็บกินเก็บขาย
อ่าเก็บแจจำหน่ายอืม
อย่าง อย่างมะนาวนี่เราก็จะ
ได้กินได้กินเราก็ขาย
อ่า
มีตลอด เพราะว่าเราปลูกลักษณะเราใส่ถัง
โอเค
คือเราจะ ไอ้นี้ได้เราจะทำนอกฤดูได้อย่างนี้นะคะ
อืม
ได้
ก็มันก็จะออก
ได้ขายตลอดปีพวกกล้วยพวกผลต้นไม้ต่างๆ
อืม อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ อยาก
ต้นไม้ต่างๆเราก็ต้อง
ที่ขุดขุด
อันนี้แหละเราไม่ต้องขุดเราใช้เครื่องเลย
พวกขุดหลุม อืม
กล้วยประมาณสัก
กัน
สามร้อยต้นกล้วยมีต้นยางนามีต้น ยางพาราด้วย
ต้นยางนา
อ่า
ยางพารา
ยางพาราด้วยแล้วก็ ต้นขนุนส้มโอ อ่ะฝรั่ง ต้นว่าว่าลูกใหญ่ ในในสระก็มีปลา มีปลาแรด ปลาบึก แล้วก็ปลาปลานิล
ครับ
นะครับ ก็ปลาตะเพียน
ต้นไหน
ต้นยางนาต้นไม้
ต้นไหนครับ
เศรษฐกิจ ของบ้านเราเนี่ย
ตัวนี้เหรอครับ
ครับ
นี่คือต้นยางนา
ต่อไปก็มีรั้วทำอะไรก็ยูคาบ้าง กันอัว ลวดน้ำอันนี้ประดูอันนี้มะค่า ข้ามง
อืม
มงไอ้นี่มะนาว อันนี้มะนาวนี่จะมีมะนาวดกพิเศษ มะนาวแป้นวโรชา มะนาว เพชรบุรีมาจากเพชรบุรี
อืม
อ๋อ นี่ก็เก็บขายทุกวัน นี่แป้นวโรชาเกิดใหม่
อืม
อืม สุกเรายังไม่เก็บขายอันนี้เปลือกบางน้ำเยอะ
ครับ
ครับ อ่าลูกเดียวก็ได้น้ำเหลือเฟือแล้ว แต่ว่ามะนาวช่วงนี้เราอยู่ที่ราคา กิโลละ สี่สิบบาทแป้นวโรชานะครับถ้าเดือน มีนาเมษามันจะได้ราคาดีกว่านี้ส่วนปีนี้มันกระทบมาก
โควิด
กระทบจากโควิดเพราะว่าคนไม่มา เที่ยวตลาดกันก็เลยขายของไม่ค่อยได้ราคา
ไม่ได้
ส่วนปีที่แล้วไม่มีโควิดอีกคนเยอะขายของได้ดีกิโลหนึ่งก็ตกไปประมาณ
ก็มีผลกระทบ
แปดสิบบาทเห็นจะ
ไม่เคยเหลือเลยไม่พอขาย
ไม่เหลือไม่พอขาย
อ๋อ
ครับ
มีจากไกลๆมาขอซื้อบ้างไหมครับ
ก็มีมาจากกรุงเทพเขาก็สั่งซื้อนะปีที่แล้วนี่ ส่งให้เขา
อืม
แต่ปีนี้เงียบเลย
กล้วยด้วยหรือเปล่าครับแล้ว
กล้วยก็ขายตอนนี้กล้วยนี่ตกไปหวีหนึ่งสี่สิบบาท
แต่กล้วยรู้สึก ปลูกเยอะมาก
ปลูกเยอะนี่ปลูกกล้วยปลูกแซมกับมะนาว
อืม
แซมกับมะนาว ตัวหนึ่งก็ประมาณสัก สิบหวีเห็นจะได้อย่างน้อยกับประมาณสัก หกหวีครับนี่ นี่พวกแป้นวโรชาจะออกลูกดกมากเปลือกจะบางนี่ครับนี่
อ๋อ
สวยมากเลยนี่นี่เราก็ขายทุกวันนี่นี่นี่
โหดกมากครับ
ครับนี่ขายทุกวัน ลูกจะไม่โตแต่น้ำมันเยอะ น้ำเยอะจริงๆอันนี้นี่
อ๋อ
ปลูกใหม่กำลังยังไม่ได้เก็บลูกนะคะนี่เพราะ
แป้นวโรรส
มันเป็นวโรชา
วโรชา
นี่ ปลูกเปลือกบางอันนี้น้ำเยอะ
แป้นวโรชา
นี่ ปลูกใหม่ โตกว่าครับอันนี้ยังนี่นี่นี่
อืม
โตกว่า เป็นโลชาปุ๋ยคอกนี่หนึ่งส่วน
อ๋อ
ดินสองส่วน แล้วก็พวกแกลบ ขาวแกลบดำหนึ่งส่วนมีเม็ดอยู่แต่ว่ากินง่ายเลย
ตัวนี้ อืม
อันนี้ก็สักทอง สักทองก็อันนี้ก็ไผ่หวาน
ครับ
ไผ่หวานกินยอดกินยอดเนี่ยไม่ต้องต้ม
อืม
ครับ อันนี้ตาลตาลเนี่ยปลูกยากมากเลยประมาณสักโอ้
ครับ
ยี่สิบปี อันนี้พยุง พยุงไหหลำ อันนี้มะม่วงแล้วก็ปลูกครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ไม้พยุงพยุงนะไม้พยุงนี่ พยุง
ครับ อันนี้กี่ปีแล้วครับตัวนี้
อันนี้ก็ประมาณจาก อ่าเกือบสามสิบปีเกือบหน่อยเขาก็ตัดแล้ว สักหน่อยเขาก็ตัดตัดหญ้าให้มันเพียงให้วัวเขาหยวกเนาะ
ครับ
พริกหยวก เราไม่ต้องซื้อเขา อยู่กับสวนเราที่ แก่นแดงแก่นสวยที่สุดดูลักษณะใบ ใบจะเป็นกลุ่มๆกลุ่มๆนะ นี่ก็ประดูเขาเรียกว่าประดูตับควาย ถ้าประดูอันหนึ่งเขาเรียกประดูฝ้ายประดูตับควายเนี่ยใบจะเป็นขยุมขยุมขยุมเนี่ยอย่างนี้แหละนี่ ขยุมกล้วยสวยๆทั้งนั้นเลยหวาน ตัดออกไป <laughs> ขาย วีละสามสิบห้าวีละสี่สิบบาทอย่างนี้ถ้าโตขึ้นนี่สวยมากเลยสวย อืม อันนี้อันนี้ลงดินนะนี่ เป็นลูกออกลูกทุกปี อันนี้ออกลูกทุกปี เห็นไหม มันจะมีแมลงอะไรอยู่เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยา เคมี เหรียญบาท พันเหรียญบาทเลยนี่ ตลอดปี ตลอดนี้ยัง ถ้าสุกถ้าสุกถ้ามันจะสุกยางมันจะไหลออกมา ตัวเล็กตัวใหญ่เนาะ
ประมาณสองร้อยตัวเลย
ครับ เล็กตัวใหญ่ ปลามาแล้วก็มาใส่กรงนี้
อืม
เสร็จแล้วใส่กรงนี้เสร็จแล้วพอจำหน่ายแล้วก็ตักเอาตัวนี้จำหน่าย ครับแล้วมีปลาอย่าง ไปจำหน่ายเราไม่ต้องไปเอาหลายครั้ง อันนี้กระท้อนกระท้อนห่อ ปุยฝ้ายจะหวานมากนั่นนี่
อืม
อ่าอันนี้ว่าว่าลูกใหญ่ลูกใหญ่มากลูกขนาดเท่าหัวแม่มือนี่ว่านี่ ได้ขายกิโลละหกสิบบาท ว่านั่นนี่ ผมก็ไปเอาว่านั้นมาเสียบว่าป่านะ เอาว่าใหญ่เนี่ยมาเสียบว่าป่าต้นตอมันต้นตอต้นตอ ต้นตอขนาด สมัยก่อนมันเป็นว่าธรรมดาว่าบ้านเนี่ยนะ ก็เลยมาเสียบเอาเสียบเอา อาศัยต้นว่าป่าต้องกระถินปลูกกันพัง ไม้กระถินก็ทำเป็น
กฐินนี่ก็คือกัน
กันไม่ให้พัง
กันดิน
ไม่ให้พัง
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มันทรุดลงไป
เขาไม่สุดให้ให้บ่อพัง
คือหญ้าน่าจะเอาไม่อยู่หรือหญ้าก็มีแซม
หญ้าจะเอาไว้อยู่ หญ้า
เห็นมีตะไคร้อะไรด้วยหรือเปล่าครับ
อ่า ก็มีตะไคร้ปลูกตะไคร้
มีบ้าง อ๋อ
วัน
อย่างอย่างอย่างไม้ยืนต้นนี่เนาะไม้
ต้น
เป็นไม้ประดู่มะค่าพยุง
ประดู่ไม้ เออ
อืม
เขาก็มาซื้อ
เราเราสามารถที่จะไปค้ำประกัน
ขายได้
อืม
เงินกู้ธนาคาร
ได้ได้
ได้นะคะ
อืม
เช่นทุกวันนี้เป็นที่ขายได้ก็มีพวก
เพราะว่า อ่า
อ่าปลา
จ้ะ
ครับ
มะนาว
มะนาว
กล้วย
กล้วย
ใช่ไหมกล้วย
จ้ะ
ที่ที่จำหน่ายได้เนาะ
ครับ
จ้ะ
ที่เป็น
กระท้อน
อ่า
กระท้อนผัก
ว่าใหญ่
ต่างๆ
เออ
ต้น
อ่า
เออ
ว่าใหญ่
เออโอเค
อืม
เออ พวกพวกไก่
ที่สามารถเก็บได้ตลอด
ที่ขายได้
เออ
ปีเนาะมะนาวเนี่ยอ่า
ไก่
คือไม้ผลนี่ถือว่า
ขายไก่ขายวัวได้
ได้ตลอด
อืม
ไม้ผล
ได้ตลอดปี
จ้ะ แต่แต่ไม้ยืนต้นนี่แหละมันจะนาน
นานมี
อืม
เออ
ตอนนี้ก็มีไม้ยืนต้นก็มีพยุงไหหลำด้วย
แต่ว่า
เริ่มปลูกใหม่มาได้ปีหนึ่งแล้ว
พยุงให้ลำ
เออ
ให้
ยงไหลำ
นะครับเดี๋ยว
พยุงให้ลำ
จะใช้
นี้ราคาจะแพงมากครับ
ใช้การบอนถ้าไม่บอนเราก็
ต้นพยุงให้ล อ่า
ให้มันต้นมันประมาณสิบปีห้าปีสิบปีนี่ถ้ามันมีแก่นข้างในเนาะ
จะหาแนวไปปลูกบ้านตรงนี้เว้ย
ก็จะขายได้กิโลละสามหมื่น
เป็นใคร ทำเฟอร์นิเจอร์นี่สวย
ค่ะ ทำเฟอร์นิเจอร์
สวยก็มีไผ่
ไม้พยุงนี่สวย
เขาจะมารับซื้อเลยนะ
อ่า
เออ
ไผ่ตรงลืมแล้งไ
อ่า
อืม
ผ่กิมซุงไผ่ ซางมน
แล้วมี มีโครงการจะปลูกอะไรเพิ่มไหมครับเนี่ย
โกโก้เพิ่มโกโก้พันพัน ยู เอฟ สิบแปด
อ๋ออ่ะ
รู้สึกว่าจะได้ลูกละหนึ่งกิโล
อันนี้อันนี้เป็นผลไม้ที่เรากินได้
เป็น อ่าที่
เอาไปทำโกโก้ผงโกโก้
ทำ
อืม
ผสมผงโกโก้แล้วเขาไปทำกาแฟทำโอวัลติน
อืม
ที่บริษัทเขารับซื้อคืน
เออ
ในราคาที่สูง
อืมโอเค
ลูกใหญ่มากลูกหนึ่งก็ประมาณหนึ่งกิโล
อืม
ยู เอฟ สิบแปด นะครับ
สรุปแล้วที่เราได้ได้ประจำวันก็มีปลา
ครับ
มะนาว
กล้วย
กล้วยพวกนี้เนาะ
มีไก่
แล้วก็ที่ระยะยาวหน่อยก็
ไก่ไก่โอ้ไม่จำนวนเนาะ
งัว
วัวไก่ไก่
วัวนี่ก็ขายได้ทุกปี
จ้ะ
ขายได้ทุกปีเขามาซื้อเราก็ขายไก่เขามาซื้อเราก็ขาย
นะ อ่าอ่าขาย ขายเออ
ขึ้นสูงสุดกับไก่กิโลละ
ก็
หนึ่งร้อยบาท
ร้อยยี่สิบบาท
พูดง่ายๆว่ารายได้ สบายเลยเ
ค่ะ
ครับ
งินเงินเดือนบำนาญสองคนเก็บไปเงียบเลย
ก็ก็
ก็พอได้อยู่ได้กินครับ
<laughs> รายได้พอ
ไอ้อยู่นะ
อ่า
พอได้
ขาย
พอได้อยู่
กิน
ขายแต่พืชอย่างนี้ก็พอใช้แล้วสองคน
อ่า จ้าจ้า
พอใช้
ตายายเหลือ
จ้า
เออก็ดีหน่อย
กินแล้ว
อ่า
ค่าน้ำมันไม่ค่อยแพงหน่อย
บำนาญสองสองคนนี่รวมไว้ห
อ่า
<laughs>
ลาน
กินบำนาญ
จ้า
หลานก็ไม่มีอีก
หลานไม่มี
ไม่มีหลาน
โอ้ยตายแล้วกู
ครับอืม
ไว้ลูกไปงั้น
<laughs> เออ
อืม
ก็เออ
หลานก็ไม่มี
ก็เพลินๆกับต้นไม้เอาต้นไม้
อืม
เออโอเคโอเค
เป็นหลานก็แล้วกัน
อ่า
ปลูกไปก็มีความสุขไปเนาะ
อ่ารักเขาต้องมาดูเขาทุกวัน
โอเค
ให้น้ำให้อาหาร
อืม
อาหารคือปุ๋ยเนาะ ส้มโอ
ก็ ก็ก็เหมือนผมแหละผมก็ไม่มีหลานสักคนหนึ่ง
ส้มโอก็ออกลูกดก อ่าน้อยหนาก็
จ้ะ
เออ
ออกลูก
อย่าว่าแต่เขาเลยใช่ไหมเราก็ไม่มี
กินได้ขาย
เราเป็นเอง
ครับ
เจริญอันยั่งยืน